นักเรียนทุกคนนะครับ มาเฉลยข้อสอบ E-Exam 68 กันต่อนะครับ อี พี สิบสอง เป็น อี พี ของอุปมาอุปไมยนะครับ ในรอบเดือนมีนาคมเนาะ ครูเฉลยรอบเดือนเมษาใน อี พี เก้า ถึง สิบ เนาะ นี่ก็คือเมษาใช่ไหมครับ แล้วก็มีนาเนาะ ครูย้อนให้ มีนาก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะครับ นักเรียนอย่าลืมไปดูเนาะ ทั้งหมดก็จะได้ความรู้เพียงพอต่อการไปสอบในรอบต่อๆไปเนาะ รวมถึงเป็นการเตรียมตัวสอบรอบ paper รวมถึงการเตรียมสอบรอบกพิเศษด้วย โอเคนะ ดังนั้นการเรียนรู้อุปมาอุปไมยจะทำให้นักเรียนเห็นแนวคิดว่ามันควรจะคิดยังไง นักเรียนจะได้ประสบการณ์และก็ไปวิเคราะห์ข้อมูลได้ถูกต้องยิ่งขึ้น ครูไม่ได้หวังหรอกว่านักเรียนจะต้องเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ แต่เราทำได้มากที่สุดมันก็เพิ่มโอกาสผ่าน นั่นคือคำแนะนำนะครับ ใครไม่เคยติวกับครูอย่าลืมไปดูอุปมาอุปไมยได้นะครับ ที่ใต้ comment ตรงที่นักเรียนขอบคุณครูจะมีคลิปติวฟรีอุปมาอุปไมยนักเรียนไปสามารถเรียนได้ ครูสอนเทคนิคไว้หลายอย่าง เช่นเทคนิคลูกศรชี้ทิศ เทคนิคการมองว่าลำดับเป็นอย่างไร ถูกไหมครับ สอนไว้หมดแล้ว ดังนั้นไปเรียนนะครับ เรียนได้ประโยชน์แน่นอน ชุดนี้มาดูครูเฉลยครับ ต้องบอกว่าเดือนมีนาเป็นข้อสอบที่ใจดีมาก มองค่อนข้างตัดช้อยได้ง่าย แล้วก็โอกาสถูกมีสูงมาก ใครยังไม่ดู อี พี สิบเอ็ด อย่าลืมไปดูนะ นี่ อี พี สิบสอง แล้วครับ มาเริ่มกัน เรือนจำ นักเรียนมองเล่นๆใช่ไหม เรือนจำเป็นสถานที่ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวครูสอนเทคนิคการมอง ผัสดีเป็นคนใช่ไหม ดังนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสถานที่ สถานที่เป็นไปคนใช่ป่ะ ลำดับอย่างเงี้ย ลูกศรชี้ทิศอุปมาก็คือฝั่งซ้ายต้องเป็นสถานที่ฝั่งขวาต้องเป็นคน ครูมองงี้ เข้าใจใช่ไหมครับ นักเรียนตัดช้อยได้ทันที ด้านขวาต้องเป็นคนใช่หรือไม่ โรงพยาบาลไม่ใช่คน นักเรียนดูนะ นี่คือสลับทิศ พิษ เห็นป่ะ เพราะว่าคนอยู่นี่ แต่คนมันต้องอยู่ด้านขวาป่ะ นี่ นี่นะ คนต้องอยู่ตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่คนผิด ตรงนี้คือสถานที่ นักเรียนรู้จักสลับใช่ไหม ต่อมา อันนี้ อันนี้คน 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 อ่า ถูกสามข้อเนาะ ตัดช้อยต่อ ด้านซ้ายต้องเป็นสถานที่ ตรงนี้ผิดครับ ดูครับ ครูไฮไลท์ให้นักเรียนเห็นภาพ ด้านซ้ายต้องเป็นสถานที่ นักโทษเป็นคนครับ ไม่ใช่สถานที่ ตรงนี้ผิดครับ เข้าใจมากขึ้นยัง ต่อมา ดูต่อ คราวนี้ อันนี้สถานที่ อันนี้สถานที่ นี่ ครูสอนเทคนิคครับ อันนี้คน นั่นแน่ ลำดับใช่ไหมเนี่ย ลำดับลูกศรชี้ทิศอุปมา อันนี้สถานที่ อันนี้คน ลำดับ ถูกทั้งข้อหนึ่ง อ่ะดูกันครับเนี่ยถูกทั้งข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสี่แล้วควรจะตอบข้ออะไรครับดูช้าๆ ผัสดีมีใครรู้จักผัสดีบ้างผัสดีคือหัวหน้าครับหัวหน้าเรือนจำผู้ดูแลเรือนจำครับคือเป็นตำแหน่งระดับหัวหน้าเลย ผัสดีเนี่ยหัวหน้าผู้ดูแลเรือนจำอ่ะเนี่ยพูดง่ายๆคือไม่ใช่ตำแหน่งทั่วๆไป <laughs> ผัสดีคือตำแหน่งหัวหน้าเรือนจำเลยดังนั้นคนในที่นี้ต้องเป็นคนที่เป็นหัวหน้าด้วย ภารโรงไม่ใช่หัวหน้าโรงเรียนเนาะหัวหน้าโรงเรียนก็คือผู้อำนวยการครับตรงนี้ผิด ผู้อำนวยการ ครูสอนชัดเจนปะดังนั้นตอบได้แล้วนะ ตอบอันนี้เพราะอะไรครับจริงๆโรงพัก โรงพักหัวหน้าโรงพักก็คืออะไรครับจริงๆแล้วก็คือหัวหน้าสถานีตำรวจใช่ปะ หัวหน้าสน.นั่นเอง ซึ่งหัวหน้าสน.ก็เป็นตำรวจไง ดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็เป็นข้อสี่ไง เพราะว่าหัวหน้าโรงเรียนไม่ใช่ภารโรงแน่นอนเคลียร์ชัดเจนไหมครับข้อนี้ข้อนี้ง่ายครับเนี่ยจริงๆง่ายถูกต้องอยู่แล้ว ใครตอบตามที่ครูบอกถูกต้องอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูพาน โคลงกับบทใช่ไหมต่อมาเป็นโคลงกับบทข้อนี้จริงๆแล้วก็ชัดเจนจะแจ้งครับถ้านักเรียนมองดูดีๆโคลงมีใครรู้จักโคลงบ้างโคลงเช่นโคลงสี่สุภาพใช่ป่ะเออ เป็นวรรณกรรมร้อยกองใช่ไหมครับอันนี้เป็นวรรณกรรม วรรณกรรม ใช่ไหม ส่วนบท บทก็คือนักเรียนนึกออกใช่ไหมในโคลงสี่สุภาพเราก็จะมีหลายๆบทถูกปะบทเป็นหน่วยย่อยก็คือหน่วยย่อยของวรรณกรรมครับ หน่วยย่อย ดังนั้นความสัมพันธ์ก็คือเป็นความสัมพันธ์ของวรรณกรรมและก็หน่วยย่อยหรือจินตนาการง่ายๆเนี่ยในโคลงหนึ่งบทใช่ไหม ในโคลงสี่สุภาพมันจะมีหลายบท ดังนั้นบท ก็เป็นส่วนหนึ่งของโคลงนักเรียนนึกออกใช่ไหมครับหรือนักเรียนจะพูดว่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินก็ได้ครับสมมติเราใช้คำว่านี่ก็ได้ หน่วยใหญ่ อันนี้เป็นหน่วยใหญ่ อันนี้เป็นหน่วยย่อยซึ่งกันและกันเป็นความสัมพันธ์ของหน่วยย่อยหน่วยใหญ่ใช่ไหม ชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนะ ต่อมาบทความบทอันนี้ผิดใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็นหน่วยย่อยใช่ครับ แต่บทความ ไม่ได้มีหน่วยย่อยเป็นบทครับหน่วยย่อยเป็นบทก็คือโคลงเขาใบ้มาแล้วนะเรียนโคลง บทความมันเป็นร้อยแก้วอ่ะครูอธิบายให้ลึกซึ้งมากขึ้นบทความมันเป็นร้อยแก้ว แต่โคลงมันเป็นร้อยกรองนะครับเออ ดังนั้นไม่มีความสัมพันธ์กันมันจะต้องเป็นโคลงข้อแรกผิดอยู่แล้ว ต่อมา นิตยสารนิตยสารเขาบอกว่าปักใช่ไหมนักเรียนเข้าใจคำว่าปักไหมครับปักแปลว่าสิบห้าวันลายสิบห้าวันครับลายปัก นิตยสารลายปักลายสิบห้าวันใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรครับเรียนเป็นความถี่เนาะ เป็นความถี่ไม่ใช่หน่วยย่อยครับ ความถี่ก็คือนิตยสารมีทั้งรายสัปดาห์คือเจ็ดวัน รายปักสิบห้าวันแล้วก็รายเดือนสามสิบวันอะไรเงี้ยนะเป็นความถี่ไม่ใช่หน่วยย่อย ต่อมาครับข้อไหนอีก ตำราเป็นแผ่นใช่ปะตำราคือหนังสือครับแผ่นไม่ใช่หน่วยย่อยครับแผ่นเป็นลักษณะนาม เช่นหนังสือหนึ่งแผ่นอะไรเงี้ยครับลักษณะนามกระดาษหนึ่งแผ่นอะไรเงี้ยนะ ลักษณะนาม ดังนั้นข้อที่ถูกต้องจริงๆก็คือนิทานนักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะครับนิทานจัดเป็นวรรณกรรมใช่ปะวรรณกรรมชนิดหนึ่ง งานเขียนนะ ในนิทานก็จะมีหลายเรื่องนักเรียนเคยเรียนปะนี่ก็คือหน่วยย่อยของนิทานก็คือเป็นเรื่องเช่นนิทานอีสปนักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมครับในนิทานอีสปเขาก็รวมหลายๆเรื่องไว้ด้วยกันนักเรียนก็สามารถอ่านได้ในหลายๆเรื่องดังนั้น การเป็นวรรณกรรมแล้วการเป็นหน่วยย่อยของวรรณกรรมก็เหมือนกับวรรณกรรมและก็หน่วยย่อยของอันนี้ใช่ไหมโคลงเป็นหน่วยใหญ่บทเป็นหน่วยย่อย นิทานเป็นหน่วยใหญ่แล้วก็เรื่องเป็นหน่วยย่อย ในโคลงจะมีบทอยู่ใช่ไหมหลายๆบทในหนึ่งโคลงจะมีหลายบทในหนึ่งนิทานก็จะมีหลายเรื่องเช่นกลุ่มของนิทานอีสปอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องข้อสามอยู่แล้วครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครูย้ำเสมอเดือนมีนาความกำกวมมีน้อยเนาะ เออ ต่อมา มันแก้วกับแห้วโอเคไหมครับมาดูความสัมพันธ์ของมันแก้วกับแห้วข้อนี้จริงๆก็คิดได้ตรงไปตรงมาครับนักเรียนลองจินตนาการนักเรียนรู้จักแห้วใช่ไหมแห้วอยู่ใต้ดินไหม แห้วอยู่ใต้ดิน แล้วก็มันแก้วก็อยู่ใต้ดินเหมือนกันทั้งคู่เลย ใช่ปะแล้วมันแก้วก็คือส่วนของหัวหัวที่อยู่ใต้ดินครับแล้วก็แห้วก็คือส่วนของหัวที่อยู่ใต้ดินเรากินหัวของมันนั่นเองเรากินหัวมันแก้วเรากินหัวแห้วคือแห้วเป็นส่วนของหัวที่เราเรียกว่าหัวนะอืมประมาณนั้นดังนั้นหัวหัวที่อยู่ใต้ดินความสัมพันธ์นั่นเอง ต่อมาเราก็มาไล่ครับคะน้าเวลานักเรียนกินนักเรียนกินอะไรครับกินใบ กะหล่ำปีกินใบนั่นนะ คุณคุณและ อันนี้หัวอันนี้หัวอันนี้ใบอันนี้ใบเป็นไปได้ ใช่ป่ะฝั่งหนึ่งก็คือกินกินอย่างเดียวกันไงครับ อ่ากินหัวเหมือนกันแล้วก็กินใบเหมือนกัน เทียบเท่ากันใช่ป่ะอ่ะมาดูต่อ มาดูข้ออื่นซิว่าตัดช้อยได้ไหมผักกาดเวลาเรากินเรากินใบใช่ป่ะ กระเทียมเรากินหัว ขมิ้นเรากินเหง้าใช่ป่ะเนี่ยที่เรียกเหง้า แล้วก็มะเขือเรากินผลมะเขือใช่ป่ะถั่วพลูอ่ะถั่วพลูเนาะครูน่าจะเขียนผิดอ่ะถั่วพลูใช่ไหมครับ ถั่วพลู ใช่ไหมถั่วพลูเรากินอะไรครับเรากินฝักใช่ป่ะ ขจรเรากินดอก นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมไม่มีอะไรตรงกันเลยเห็นไหมครับต่างกันหมดเลยเนี่ย ข้อหนึ่งใบหัวข้อสองเง่าผลข้อสามฝักดอกข้อสี่ใบใบเห็นปะโจทย์มันเป็นหัวหัวมันก็มีความสัมพันธ์เหมือนกับใบใบใช่ไหมมันแก้วกับแห้วเรากินหัวคะน้ากับกระหล่ำปีเรากินใบก็คือกินส่วนเดียวกันใช่ไหมพูดง่ายๆคืออุปมาอุปไมยส่วนเดียวกัน กินส่วนเดียวกัน ใช่ไหม กินส่วนเดียวกันถั่วพลูเนาะเนี่ยถั่วพลู ประมาณนี้เนาะ ครูผ่าน ข้อนี้ ต่อมา มากมาย ดูดีๆใช่ไหมเนี่ยมากมายกับเล็กน้อยข้อนี้จริงๆก็ไม่ยากมากแค่เรามองดีๆมากมายกับเล็กน้อยดูก่อนเลยมากมายแปลว่ามาก เล็กน้อยแปลว่าน้อยแสดงว่ามีความสัมพันธ์แบบตรงข้ามใช่ปะเรารู้ก่อนเลยว่ามีความสัมพันธ์แบบตรงข้ามเราคิดก่อนตรงข้าม วุ่นวายกับเงียบเหงาเออใช้ได้ตรงข้ามนะลุ้นก่อนเลยช้าๆวุ่นวายกับเงียบเหงาถือว่าตรงข้ามเสมอกับไม่เคยถือว่าตรงข้ามประจำกับ ประจำกับบ่อยๆเป็นความหมายเดียวกัน ข้อนี้ตัดทิ้งก่อนเลย โอเคไหมครับ อ่ะทั้งหมดกับเศษ มีความหมายเดียวกันดังนั้นมีรุ้นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ข้อสามตัดทิ้งเพราะว่าข้อสามเป็นความหมายเดียวกันใช่ไหมไม่ใช่ความหมายตรงข้ามตามทันนะต่อมาครับช้าๆมากมายคือปริมาณนักเรียนปริมาณก็คือบ่งบอกปริมาณมากน้อยครับปริมาณมากนั่นเองนักเรียนอาจจะเคยยินแล้วก็ปริมาณน้อย เป็นการบ่งบอกปริมาณใช่ไหมอ่ะ ต่อไป เริ่มครับเสมอนักเรียน เสมอกับไม่เคยนักเรียนอาจจะเคยได้ยินครับ always ภาษาอังกฤษใช่ปะ always กับ never เคยได้ยินนะ always กับ never นี่ครูสอนโชว์เลยครับ always ใช่ไหมกับ never ก็คือไม่เคยคู่นี้นักเรียนอาจจะเคยได้ยินครับเขาเรียกว่า frequency ใช่ปะ frequency แปลว่าความถี่ ความถี่ always กับ never ใช่ปะดังนั้นความถี่ไม่เกี่ยวครับ มันคือเรื่องปริมาณถูกปะ ทั้งหมดทั้งหมดแปลว่าอะไรครับทั้งหมดแปลว่าครบครับปริมาณครบ เอามาทั้งหมดเลย all together ครับภาษาอังกฤษถูกปะ all together all together ภาษาอังกฤษโอ้โหขอโทษ อ่ะ นี่คือ all ใช่ปะเป็นปริมาณครับ all together อ๋ออ่ะเขียน all ง่ายๆทั้งหมด เศษคือ fraction ใช่ปะ เนี่ย ให้ดูเล่นๆเนี่ย fraction เศษส่วนใช่ปะ ทั้งคู่เป็นปริมาณทางคณิตศาสตร์ครับ ปริมาณ All together ทั้งหมดเอามารวมกันใช่ไหมอ่ะแล้วก็ fraction หรือเรียกอาจจะเรียกว่า summation ก็ได้เอามารวมใช่ไหม fraction เป็นเศษส่วน ทั้งหมดแปลว่าครบ ถูกปะเศษส่วนแปลว่าขาด มาไม่ครบ ดังนั้นเป็นการโชว์ด้านปริมาณครับ เจอแล้วเนาะตอบข้อนี้ครับ ปริมาณ วุ่นวายกับเงียบเหงา วุ่นวายแปลว่าไม่สงบใช่ไหมไม่สงบ เงียบเหงาแปลว่าสงบ สงบเงียบเหงาใช่ปะอันนี้ไม่ใช่ปริมาณมันเป็นอารมณ์ใช่ปะเรียนอารมณ์ครับ สงบวุ่นวายเงียบเหงาอารมณ์ไม่ใช่ปริมาณ การกำหนดปริมาณมาก การกำหนดปริมาณน้อยก็เสมือนกับทั้งหมดหรือขาดนั่นเอง มันเป็นปริมาณที่ตรงข้ามนะทั้งหมดแปลว่ามากใช่ปะล่ะนักเรียนปริมาณมากทั้งหมด เศษส่วนแปลว่าปริมาณน้อยกว่าแน่นอนเศษส่วนคือปริมาณน้อย มันก็เป็นคู่ตรงข้ามของปริมาณ ปริมาณตรงข้ามกันครับ นั่นคือความหมายเป็นไงครับ จดไปเรียนไปนักเรียนจะเข้าใจมากขึ้น อีกหนึ่งข้อ ต่อมาข้อนี้มั้งที่มีการเข้าใจผิดหรือว่านักเรียนอาจจะคิดว่าตัวเองถูกใช่ไหมนักเรียนดูดีๆนะครับครูอธิบายง่ายๆ จริงๆข้อนี้มองได้ทีเดียวเลยนะครับเรียนเขาเรียกว่าครูเขียนง่ายๆนะข้อนี้คือเบาหวานเรียนนึกง่ายๆรู้จักโรคเบาหวานใช่ปะโรคเบาหวานชัดเจนมากถ้าเราตรวจเลือดใช่ปะโรคเบาหวานทำให้น้ำตาลสูงขึ้น น้ำตาลสูงขึ้น ดูดีๆนะมันชัดเจนนะอย่าไปจับคู่ผิดนะโรคเบาหวานทำให้น้ำตาลสูงขึ้นก็คือมันเป็นเหตุเป็นผลนะความสัมพันธ์ข้อนี้พูดง่ายๆคือมันเป็นความสัมพันธ์เป็นเหตุเป็นผลกันนึกง่ายๆมันมีอยู่ข้อเดียวแหละเบาหวานทำให้น้ำตาลสูงขึ้นข้อนี้นักเรียนอาจจะเห็นการเฉลยบางข้อใช่ไหมครูการันตีนะข้อนี้ถ้าเฉลยต่างจากครูนี่คือผิดนะครับเบาหวานทำให้น้ำตาลสูงขึ้นนะความอาฆาตถูกป่ะเนี่ยเอาอาฆาตก่อนเลยอาฆาตคืออะไรอาฆาตผูกใจเจ็บใช่ป่ะอาฆาตคือมัดร้ายฮะผูกใจเจ็บคนอื่นเมื่อผูกใจเจ็บก็คือมีความพยาบาทตามมาก็คือปองร้ายครับอยากให้คนอื่นได้รับอันตรายหรือว่ามีการวางแผนที่จะทำร้ายร่างกายกันถูกปะดังนั้นความอาฆาตและพยาบาทมันก็มาคู่กันครับอาฆาตเป็นผลทำให้เกิดความพยาบาทอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกันพูดง่ายๆคือทั้งคู่เป็นความสัมพันธ์ของการเป็นเหตุเป็นผลข้ออื่นไม่ใช่ข้อนี้ตอบอาฆาตพยาบาทครับเหมือนกับเบาหวานทำให้น้ำตาลสูงขึ้นถูกปะยิ่งเราอาฆาตคนอื่นเราก็ยิ่งปองร้ายคนอื่นมากขึ้นครับมีความพยาบาทมากขึ้นครับข้อข้อนี้ตอบสี่นะเรียนหมายถึงว่าในช้อยครูนะหรือพูดง่ายๆคือเบาหวานเป็นเหตุเป็นผลกับน้ำตาลเป็นเหตุเป็นผลกันกับเบาหวานทำให้น้ำตาลสูงขึ้นนะนะน้ำตาลในกระแสเลือดอาฆาตก็ทำให้เกิดความพยาบาทมันมาคู่กันนะประมาณนั้นครับเป็นคู่ของเหตุผลอย่างนี้ครับใช่ไหมคำตอบตอบสี่นะไม่ได้ตอบอย่างอื่นนะต่อไปข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายใช่ไหมอ่ะข้อนี้ไม่ยากมากทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะพินัยกรรมเป็นหน่วยใหญ่ มรดกเป็นหน่วยย่อย นักเรียนนึกออกอยู่แล้วใช่ไหมครับ พูดกันง่ายๆคือพินัยกรรม ในพินัยกรรมก็จะมีมรดกใช่ปะสมมติมันมีหนังสือแสดงพินัยกรรมใช่ปะหนังสือพินัยกรรม ในพินัยกรรมก็จะบอกว่ามรดกตกทอด เช่นสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือเงินทองมอบให้ใคร ที่ดินมอบให้ใครถูกปะพูดง่ายๆคือมรดกเป็นส่วนหนึ่งของพินัยกรรม หรือพินัยกรรมเป็นตัวบอกมรดกถูกปะพินัยกรรมใหญ่กว่ามรดก เป็นส่วนใหญ่ส่วนย่อยของกันและกันถูกปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีข้อเดียวชัดเจนมาก ทะเบียนบ้านเป็นส่วนใหญ่ ในทะเบียนบ้านก็จะมีที่อยู่ถูกปะทะเบียนบ้านของทุกคนจะมีที่อยู่ซึ่งตรงกับบัตรประชาชนแน่นอน เพราะว่า เด็กหลายๆคนไม่เข้าใจนักเรียนคำอธิบายง่ายๆคือบัตรประชาชนนักเรียนจะต้องได้มาหลังจากเป็นวัยรุ่นแล้วเช่นสิบห้าปียี่สิบปีอ่ะครูพูดขำๆเนาะแต่ ก่อนที่นักเรียนจะมีบัตรประชาชนอ่ะที่อยู่นักเรียนอยู่บนทะเบียนบ้านใช่หรือไม่ หลังจากนักเรียนได้บัตรประชาชนคือนักเรียนโตแล้วอ่ะที่อยู่จะไปอยู่บนบัตรประชาชนด้วยซึ่งบัตรประชาชนจะตรงกับทะเบียนบ้านเพราะทะเบียนบ้านใหญ่กว่า ทะเบียนบ้านเกิดก่อนบัตรประชาชนนะนักเรียนนึกออกใช่ไหมเออ ดังนั้นทะเบียนบ้านคือหน่วยใหญ่ที่อยู่ในทะเบียนบ้านจะระบุที่อยู่ของเราครับเช่นนักเรียนซื้อคอนโด นักเรียนก็โอนที่อยู่เข้าไปนักเรียนก็โอนตัวเองเข้าไปอยู่ในที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมล่ะดังนั้นทะเบียนบ้านเป็นหน่วยใหญ่ที่อยู่เป็นหน่วยย่อยครับ พูดง่ายๆคือในทะเบียนบ้านมีที่อยู่ในพินัยกรรมก็มีมรดกครับเป็นใหญ่ย่อยซึ่งกันและกันดังนั้นคำตอบตอบหนึ่งครับ ครูเฉลยรอบมีนาคมเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าใครมีเพิ่มเติมแจ้งครูได้คอร์สติวอุปมาอุปไมยใต้ comment นะครับพูดง่ายๆคือเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่เคลียร์มากๆครับ เดือนเมษาค่อนข้างกำกวมกว่านี้เนาะ ถ้านักเรียนสงสัยอะไรพิมพ์ใต้ comment บอกครูได้เนาะเข้าใจตรงไหนหรือว่าโอเคเข้าใจมากขึ้นบอกครูได้ครับไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับเรียนสวัสดีครับ